ขอโอกาส พระเถรานุเถระ ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระราช ธีรพร รองเจ้าคณะภาค 3 เจ้าวาดวัดพุทธชัย เป็นต้น ที่ร่วมเดินทางมาปฏิบัติศาสนกิจ สหภาพพระธรรมทูตไทยในสหภาพยุโรป สดสดร้อนร้อนเพิ่งเซ็นลายเซ็น รับรองไปเมื่อเช้านี้ พร้อมทั้งพระธรรมทูต สหภาพยุโรปทุกท่าน ขอเจริญพรท่านพระท่าน เอกอัครราชทูตไทยในกรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ คุณอัญชรา ผู้รักษาการ ปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ พี่น้องชาวฟินแลนด์และชาวใกล้เคียงพร้อมทั้งคณะ พี่น้องชาวไทย ที่มาจากประเทศไทยนำโดย คุณมาลีจิวราชเป็นต้น วันนี้นับว่าเป็นวันสำคัญมากของวันหนึ่งของวัด พุทธาราม เพราะเป็นวันที่จะ ทำพิธีสวดถอนนิมิต ตัดหวายลูกนิมิต ทักนิมิต แล้วก็สวดสมมุติ สีมาให้เป็นพัทธสีมาเป็นวิมานพรหม ซึ่งจะใช้เป็นสังฆกรรม มีการให้การอุปสมบท สวดให้ผ้ากฐิน ภาวนาออกพรรษา แล้วก็สังฆกรรมปาฏิโมกข์เป็นต้น วัดหนึ่งที่สำคัญต้องมีอุโบสถ ถึงจะสมบูรณ์แบบ มีกุฏิ มีศาลา แล้วก็มีโบสถ์ถือว่าวัดนั้นสมบูรณ์แบบ และการที่จะสร้างโบสถ์แต่ละหลังได้นั้น ใช้เวลา ใช้ความวิริยะอุตสาหะ โดยเฉพาะผู้เป็นเจ้าวาด เป็นการสร้างบารมี เพราะต้องใช้ทุนทรัพย์มาก เช่นอุโบสถที่วัดพุทธารามฟินแลนด์แห่งนี้ ก็ต้องใช้เงินมาก เจ้าวาดก็เครียดท่านคุณศรีญาณวิเทศ คุณศรีวรยาน ไปเปลี่ยนชื่อท่านเนี่ยอาจารย์มหาด่วนรู้จักท่านมาจากนู่น ประเทศสหรัฐอเมริกาท่านหนีสหรัฐอเมริกาก็มาอยู่ที่นี่อีก อยู่วัดพุทธารามที่สวีเดน แล้วก็พเนจรมาปักหลักอยู่ตรงนี้คือที่ของท่านอยู่ตรงนี้ จะไปไหนท่านก็จะต้องมาตายตรงนี้ นะ ท่านใช้เวลาอยู่เป็นเวลาถึง22 ปี ว่าจะสร้างโบสถ์หลังนี้สำเร็จ แล้วการสร้างเสร็จแล้วนี่ก็ต้องทำพิธีกรรมที่สำคัญยิ่งคือตอนต้องสวดถอน สวดถอนก็เพื่อให้สถานที่บริสุทธิ์ ต้องใช้พระสงฆ์ที่มานี้ ที่มาวันนี้ ใช้พระสงฆ์ปกตัก อย่างน้อยก็จะถึง100 กว่า 90 กว่ารูป 98 รูปใช่ไหมตามกันไปก็ ต้องใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง ตอนสวดถอน ท่านสาธุชนทั้งหลายต้องออกไปพ้นเขต ที่เขากำหนดไว้จะอยู่ในเขตนี้ไม่ได้ เพื่อให้สถานนี้เป็นสถานที่บริสุทธิ์ สถานที่บริสุทธิ์จริงๆพระสงฆ์ที่สวดก็ใช้พระสงฆ์ปกตัก แล้วก็เป็นพระสงฆ์เถรวาท ฝ่ายเดียว จะเป็นนานาสาวาสไม่ได้ จะทำให้ เป็นสีมาวิบัติ ได้ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องละออเกลี้ยก่อน เป็นเรื่องพระวินัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทานไว้ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรม เรียกว่าเป็นวิมานพรหมก็ได้ ก็ต้องใช้เวลา ใช้ปัจจัยในการสร้างเป็นเวลานาน ด้วยแรงศรัทธาของชาวฟินแลนด์ชาวไทย และผู้มีจิตศรัทธาพุทธศาสนาร่วมกันจนสำเร็จ ในวันนี้ก็จะได้ทำพิธีสวดถอนเพื่อให้สถานที่บริสุทธิ์ เมื่อสถานที่บริสุทธิ์แล้วก็มาตัดลูกนิมิตตัดหวายลูกนิมิต ตัดหวายลูกนิมิตก็ไปทักนิมิตตามพระวินัย ตั้งแต่ลูกกลางออกไปเวียนไป จนครบ80ครบ8ลูกแล้วก็มาสวดจอดอีกให้มัน มันชนกันตามพระวินัยต้องสวดให้พอให้ครบ แล้วก็มาชนกัน เวียนมาให้ครบก่อน ให้ถูกต้องตามวินัย จากนั้นก็ จึงจะสวดสมมติ บทสมมตินั้นอาตมาหลวงพ่อเป็นผู้สวดเอง เพราะเป็นผู้กำกับไม่ให้วินัยผิดพลาดเริ่มตั้งแต่สวดถอนวันนี้ก็จะขออยู่ ต้องใช้เวลาอาจจะเย็นเย็นก็ต้องทำให้เสร็จ ให้ถูกต้องตามพระวินัยในวันนี้ มีเทวดาตนหนึ่งไปถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการ ให้ทานอย่างทานชนิดไหนจึงว่าให้ทานทุกชนิด พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เป็นภาษาบาลีว่าโสสัพพะโทโหติ โยจะอุปสยังนเทติ เตสังเทวารติง ปุญญาภวัฏติ แปลว่าผู้ใด ผู้ให้ที่อยู่อาศัย บุคคลนั้นชื่อว่า ให้ทานทุกชนิด บุญจะเจริญแก่บุคคลนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืนคือเป็นนิพพัทธกุศล นิพพัทธกุศลอย่างไรคือบุญกุศลมันเกิดขึ้น ในการใช้ อุโบสถหลังนี้เช่นวันนี้เรามาก็คุ้มแล้วนะคุ้มเหนื่อยละท่าน หลวงพี่นวลหมานวล คุณศรีพระครูศรีวรยานิเทศใช่ไหม ท่านเหนื่อยหายเหนื่อยวันนี้นี่ก็จะหมดวันนี้ ถ้าไม่หมดก็บอกโยม เอาให้หมด ลูกนิมิตลูกใหญ่ ลูกนิมิต8ลูกตามวินัยลูกเอกแล้วก็ลูกเล็กๆอีกท่านบอกว่าที่ได้กำหนดไว้500ยูโร แต่ว่าโควิดมันมาลดให้เหลือ300ยูโร300ลูกนะก็น่าจะผ่อนเบาท่านว่าดีไม่ดีจะหลุดเพราะท่านเป็นหนี้อยู่ตรงนี้อีก 5,000 ยูโรใช่ไหมที่ซื้อที่ 50,000 ยูโรไม่ใช่ 5,000 ยูโร ก็จะ วันนี้เป็นวันเป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นผู้ใดบริจาคทรัพย์ลูก1 ยูโร เรายังถึงล้านล้านยูโรแล้วก็มันก็มีบุญอานิสงส์อยู่ที่เจตนา ทั้งสามพระเจ้าว่าทำบุญให้ครบด้วยเจตนาทั้งสาม ตั้งใจ เต็มใจ ปลื้มใจ ตั้งใจก็เป็นบุพเจตนา เช่นเราจะมาวัดพุทธารามนี่เป็นงานบุพสีมาประชุม สหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ตั้งใจแบบนี้ แล้วก็มาเนี่ยเรียกว่าบุพเจตนาตั้งใจ เต็มใจเต็มใจก็มาในมุญจนะเจตนา ขณะบริจาคทรัพย์ หรือมาทำบุญก็ปลื้มใจว่าได้มาทำบุญนะ แล้วก็ปลื้มใจก็ บุญชนะเจตนาพระปราเจตนาขอโทษ คือเมื่อทำบุญไปแล้วไปถึงบ้านแบ่งบุญให้คนโน้นโยม เป็นพี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงอะไรก็บอกว่าวันนี้ไปทำบุญที่วัดพุทธารามนะขออนุโมทนาบุญด้วยนะผู้รับ ผู้ให้ก็ปัตตานุโมทนาใหม่ ปัตตานุโมทนา อนุโมทนาปัตตานุโมทนาใหม่ผู้รับเรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่สาธุก็ได้บุญแล้ว นะ อันนี้ถ้าเรามีเจตนาอย่างนี้ทำบุญน้อยก็ได้บุญเยอะ ไม่ต้องทำบุญเพื่อเอาหน้าเอาตาแต่ว่าเพื่อให้โบสถ์หลังนี้สำเร็จ แล้วก็เป็น แล้วโบสถ์หลังนี้เป็นนิพพานกุศลที่ว่าที่พระเจ้าว่าให้ที่อยู่อาศัยเป็น ชื่อว่าให้ทานทุกชนิด ทานชนิดก็ทานที่สำคัญก็คืออายุ วรรณะอายุก็อายุยืน ไม่วรรณะก็วรรณะผิวพรรณผุพอง สุขะ ก็มีความสุขกายสุขใจพละก็มีกำลัง นะถ้าพระสงฆ์ท่านไม่มีกุฏิไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ย ท่านก็ลำบาก นะ บากเรื่อง ที่อยู่อาศัย ลำบากที่ปฏิบัติศาสนกิจของท่าน ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกจึงตรัสว่าใครให้ที่อยู่อาศัย บุคคลนั้นชื่อว่าให้ทานทุกชนิด เราสร้างโบสถ์ก็ชื่อว่าให้ทานทุกชนิดแล้วก็จะเป็นนัตถกุศล คือเรามาทำบุญตรงนี้เมื่อไหร่หรือท่านอยู่ประจำทำพระเช้า สวดมนต์เย็น หรือปฏิบัติสารกิจอย่างอื่นเนี่ยทำว่าเช้าเย็นนี่ก็ได้บุญทุกวันแล้วถ้าใครมาทำบุญอายุบ้างทำ อาทิบรรพบุรุษบ้างวันเกิดบ้างอะไรบ้างก็ได้บุญ โบสถ์หลังนี้จะอยู่อย่างน้อยก็200 ปีขึ้นไป ท่านพระครูท่านบอกว่างั้น ท่านคงไม่รู้จะอยู่200 ปีหรอกก็เอาไว้ให้เป็น เขาเรียกเป็นศาสนสมบัติเป็นศาสนาเป็นสมบัติของพระศาสนาอยู่คู่กับพระศาสนาไปตลอด นั้นอาตมาภาพ ในนามของคณะสงฆ์ ซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมประธานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ มีบัญชาให้มาปฏิบัติหน้าที่ส่วนนี้ขออนุโมทนาบุญขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลที่ข้าพเจ้ากุศลนี้จงปกปักรักษาคุ้มครองให้พระธรรมทูตทุกรูปศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายมีท่านเอกอัครราชทูตเป็นต้นประสบความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เจริญรุ่งเรืองอยู่ในร่มเงาพุทธศาสนามีชีวิตเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป หากปรารถนาสิ่งใดซึ่งอยู่ในวิสัยก็ขอให้สำเร็จโดยชอบธรรมทุกการทุกท่าน เธอ นิมนต์พระครูศรีครับ กล่าวแล้วก็ยกมือครับ